ตลาดเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในเมลเบิร์นนะคะ นี่ของหายากใบตองค่ะ กิโลละ สองร้อยสี่สิบสาม บาท นี่แพ็คนี้ หกร้อยหกสิบ บาท สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตลาด Springvale ค่ะ ซึ่งเป็นตลาดเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในเมลเบิร์นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีร้านขายของชำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านจีน ร้านพม่า ร้านเวียดนาม ร้านกัมพูชานะคะ รวมไปถึงร้านไทยด้วยค่ะ ทุกอย่างที่มีขายในเอเชียนะคะ ก็หาได้จากตลาดนี้ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ลุยเลย บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือมีร้านขายของชำเนี่ย ซึ่งก็จะมีพวกผักผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ อยู่ด้านหน้าค่ะ นี่ของหายากใบตองค่ะ กิโลละ สองร้อยสี่สิบสาม บาท อันนี้ผักนะคะ ก็คือหน้าตาเป็นผักเอเชียเรานี่แหละค่ะ ถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ นี่มะละกอหายากมาก กิโลละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำไยก็มีให้กินนะคะ สับปะรดค่ะ ขายเป็นลูกนะคะ ลูกละ เก้าสิบเจ็ด บาท ก้านทูนเนาะ ขายเป็นก้านนะคะ ทางนี้ก้านละ สามสิบ บาท ถามว่าซื้อไหม ถ้าอยากกินก็ต้องซื้อนะคะ เพราะว่าที่เมลเบิร์นเนี่ยหนาวมาก ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นเนาะ นี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋องของแห้ง อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ มาจากเมืองไทยนะคะ ผลไม้กระป๋องยี่ห้ออร่อยดี สินค้าไทยจริงๆเราเยอะมากนะคะ เอาไว้วันหลังนะจะไปรีวิวในร้านขายของชำไทยให้ชมนะคะ ว่าที่นี่ขายอะไรบ้าง ใครอยากชมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ นี่ตู้แช่ค่ะ ก็จะมีพวกกิมจิ เต้าหู้ นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีเป็นซีรีส์เลยค่ะ ร้าน butcher นะคะ ที่ Springvale เนี่ยจะมีความพิเศษกว่า butcher ของร้านฝรั่งนะคะ ตรงที่มันจะมีพวกแบบเครื่องใน มีเลือด มีหูหมู ขาหมู ปากเป็ดอะไรแบบนี้ขายด้วยค่ะ ซึ่ง butcher ฝรั่งเนี่ยเขาก็จะไม่มีขายตรงนี้เนาะ ก็เพราะว่าเขาเขาไม่กินอย่างเงี้ยเขาก็ทิ้งไป เสียดายเนาะ นี่ item หายากค่ะ กุนเชียง จำราคาไม่ได้นะคะว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเคยถามมานานแล้วอะ คือแบบ <laughs> ไม่กินก็ได้ เนื้อวัวนะคะ จะถูกมากเลยค่ะ แล้วเป็นเนื้ออย่างดีนะคะ เป็นแบบเกรดแบบเนื้อแองกัสอะไรประมาณนี้เลย เพราะว่าที่นี่เขามีฟาร์มวัวเนาะ นี่ร้านอาหารทะเลค่ะ lobster แบบเป็นๆนะคะ กิโลกรัมละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ปลาที่นี่ไม่แพงนะคะ มีที่มาจากไทยด้วยนะคะ หอยแมลงภู่ สองกิโลสิบสองเหรียญ กี่บาทเนี่ย สองร้อยเก้าสิบบาท นี่พวกของแห้งนะคะ พวก ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้ง เห็ดหอม แล้วก็กระเพาะปลานะคะ นี่เจออีกแล้วของหายาก หอยแครงค่ะ นี่แพ็คนี้หกร้อยหกสิบบาท lobster แบบแช่แข็งก็มีนะคะ ก็จะถูกกว่าที่เป็นแบบเป็นๆน่ะ นิดนึง ตรอกซอกซอยนะคะ เดินเข้าไปเลย ก็มีขายต้นไม้ ของหายากอีกแล้ว ธูปค่ะ ธูป เดี๋ยวแวะตรงนี้นิดนึงนะคะ ในร้านขายของชำนะคะ มีเยอะมาก มีประมาณแบบ สามสิบ กว่าร้านได้เลยนะคะ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือมีขายผักอยู่ด้านหน้า แล้วก็ด้านในร้านก็จะขายพวกของแห้งเนาะ เจออีกละร้านซีฟู้ด จะบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้จักตลาดสปริงเวลว่าเป็นตลาดเอเชียนะคะ แต่ว่าคนเอเชียเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าที่นี่ประเทศเวียดนามค่ะ และในตรอกซอกซอยเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีอาหารเวียดนามแบบแนวสตรีทฟู้ดขายด้วยนะคะ เข้ามาข้างใน อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้จะให้อารมณ์แบบคลองถมมาบนคลองอะไรอย่างนี้ นี่ให้ดูร้านไทยนะคะ ที่ Springvale ก็มีด้วยกันสามร้านนะคะ ก็มีร้านพี่อำไพ ร้านพี่ตอมแพชไทยนะคะ แล้วก็มีร้านพี่ธิดาค่ะ เดินเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ แต่เรายังไปไม่ทั่วเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีสามอาคารนะคะ เราเพิ่งไปมาสองที่เองนะคะ เดี๋ยวนะต้องไปเติมเงินที่จอดรถเพิ่มนะคะ เพราะว่าหมดเวลาแล้ว และต้องไปซื้อของต่อแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าอยากจะให้นัทพาไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย